วันนี้นะครับก็ชมบรรยากาศครับ FC จากทางหนองหานครับพี่น้องนะครับ ที่สั่งจองรถไว้นะครับสำหรับ ตัว L4508 ครับ 4508 ตัวที่ มันนั่งห่างหัวบุบๆอยู่ข้างใต้นะครับพอดี ลูกค้ามาเบิงมาล่องนะครับ ก็ สั่งจองนะครับ สั่งจองไว้มัดจำไว้มื้อนี้ก็มาเบิงระบบนะครับ ที่เฮาเก็บแล้วแล้วว่าเป็นยังไงแห้งบอนะครับ ก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ นี่พ่อตำดินกองนี่ให้ลงลงให้เบิดคันดินบ่เบิดบ่ต้องจ่ายเงินผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโซเฟอร์นี่เอาโซเฟอร์นี่มาโซเฟอร์นี่มา
อย่าเอาของเพิ่นเบิดเด้อสีเกียรหนามันสิเลือนก่อน นั่นเห็นบ่นั่นเลือนแล้วเห็นบ่พ่อนั่นเห็นบ่นั่น
เรียนเร็วแต่
สีเก่าของไผก็ตามครับแต่ต้องไม่สำหรับคุณ นะครับ ให้เพิ่นซะ ดันเขาออกไอ้อันนี้เราเอา ตั้งออกดันออกข้างเลย เรียบร้อยเลยตัว อันแจ้งสั่งดินได้หินมาโอ้ยเนาะ
ได้หินมาตั้งดิน
เดี๋ยวบ่ต้องดันก็ได้นี่มันมาดันนี่ก็ได้เดี๋ยวเขาดันออก
ตอนล่องมึงแห้งบ่สิละ
ว่าไปตำต่อก็ได้เดี๋ยวอันหินนี่ผมดีดเตียวออก แปลงทดสอบผม หินอยู่นี่ ก็มาลองระบบนะครับ มาทดสอบระบบ เป็นได้พ่อเมื่อแรกที่มาจองจักสิเอาหรือบ่เอาแม่นบ่ มือมารับรถเป็นยังไงถือใจไปบัดนี่
เออบัตรถูกใจแล้วบัตรถูกใจแล้ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ถูกใจเท่าแก่แล้ว
เก็บงานนะครับบ่มั่นใจมาลองเลยครับ ผมทดสอบให้ลองคันบ่ได้คือตามที่พวกผมว่าคือผมบ่เอาฮอดเงินมาจำครับผมคืนให้เลย
นี่กำลังเป็นการทดลอง
เป็นการทดสอบคือการเช็คทั้งเบิดครับ
ซื้อใหม่
การเช็คการตรวจสอบ มามือแรก ดินก็บ่ได้ดันสตาร์ท เดินหน้าถอยหลังซื่อๆแต่ว่ามันบ่หอนคันนี้มันเครื่องมันดีเด้ เครื่องมันดีแล้วก็เฟืองท้ายมันบ่หอน ส่วนหลายนี่รถรุ่นนี่ อยากหอน คลัตช์นี่โดดโดดแล้วล่ะครับ
เฮ็ดแห้งแท้ เฮ้ก้อนเลย
<laughs> เอารถตามมาครับ อันนี้ชุดข้างหน้านี่ผมเปลี่ยนไอ้เฟืองใบสีให้ใหม่เด้อเพราะว่าข้างในมันแก้วมามุนเบิดได้มาเฮ็ดใหม่แล้วก็ไปกึ่งคานใหม่ อันนี้คือเช็คระบบโฟวินครับ นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานเด้อ นี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ก็นะครับ ตรงปกนะครับ ตรงปกแน่นอนการันตีครับรถจากร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ไม่มีมั่วไม่มีหมกเม็ดครับ การขายรถนะครับ การทำรถการบิ้วการปรับสภาพนะครับ คือไม่ใช่เรา ถอดเอาอะไหล่มาซ่อมมาเชื่อมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือทำก็คืออะไหล่ตัวไหนที่มันเสียนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีใบรายละเอียดเก็บงานแบบนี้ครับ เนี่ย อันนี้เต็มหน้ากระดาษหนึ่งเลยครับ นี่ครับหางย้อนมาวันแรกจองหางย้อนนะครับ อันนี้คือโฟวินครับ เอาละพ่อ มันสีบ่ขึ้นมันสีบ่ขึ้น <laughs>
เอาของดีของดี
เดี๋ยวมันบ่ขึ้นเดี๋ยวมันบ่ขึ้น
ของดีของดี ของดีมันต้องทดลองของดี
ลองระบบไฟนะครับลองไประบบไฟ นะครับก็ เป็นคลิปบรรยากาศครับถ่ายทอดให้กับผู้ชมนะครับที่ติดตามร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับได้ดูนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับอันนี้ก็คือใครที่จำได้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับรถคันนี้จอดอยู่ข้างล่างนานมากๆครับเราไม่มีเวลาได้เก็บงานนะครับแต่ว่าเครื่องสตาร์ทติดขับได้นะครับเครื่องดีนะครับลูกค้าก็ได้มาวางมัดจำไว้ 10,000 นะครับแล้วเราก็เก็บงานกันเหมือนเดิมนะครับระบบไฟเราเช็คให้เรียบร้อยครับสีเก็บ 2K นะครับสีใหม่ๆเลยเลี่ยมๆเลยนะครับลูกหมาก ต่างๆข้างหน้านะครับตรวจเช็คเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้คือยางเดิมนะครับยางมากับตัวรถก็ถือว่าสวยอยู่พ่อก็ไปใส่ได้อีกประมาณสัก ผมว่าก็ยางหลังประมาณสัก3 ปีนี่ว่าได้เปลี่ยนดอกบหลุดแต่ยางนาก็น่าจะ2 ปีเพราะว่ายางนามันสิเบิดเร็วกว่ายางหลัง
คุ้มค่าอยู่กัน2-3 ปี
คันพ่อว่าไปเหยียบหินเหยียบต่อเหยียบแก้วเด้อันนี้เว้า ในความว่าคันใส่งานแบบผู้เฒ่าใส่เพราะว่าปีนึงก็บ่ได้ใส่เห็นดูดอกใส่แต่ย่ำลงหน้า อยู่หนองหานอยู่อำเภอใดครับไออยู่ตำบลใดก็ครับ
ที่ตำบลหนองเม็ก
อ๋ออยู่หนองเมฆแยกหนองเมฆ
ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
น้อง หนองเมฆน้อย
ที่แยกไฟแดงหนองเม็กตรงไปบ้านดุงเลย
เพิ่นมาเบิ่งผลงานได้นี่คันบ่ตรงปกเพิ่นบ่จ่ายเงินเฮาได้นี่ <laughs> บ่แม่นยอมไปซื้อได้พ่อเฮ็ดก็คือเฮ็ดเบิดลองได้เลย
เออ
นี่
เรียกว่า
แขนหลังก็
เสียชื่อเสียงบริษัทมันดีแล้ว
เปลี่ยนไปแล้วครับ
เสียชื่อเสียงบริษัทดีแล้ว
ครับ
คนที่นิยมชมชอบกัน
แรงแรงแรง
เป็นยังไงครับคุณครู
เห็นว่า
<laughs> อันนี้ คุณครูผอ.มาลองครับ
มันมีบันไดอะไรบันไดนี่เรื่องนี่เลย
นี่ครับ เหยียบนี่ เหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบนี่ขึ้น
เราเลย
เดี๋ยว
เออนะ
เป็นแบบไหน
นี่ดิ
โอ้ โอเคโอเค
คุณไม่ทันหรอก
แน่นครับ
เอาสร้างได้จัดการ
บันไดเนี่ยพ่อบัดย่ำพ่อไปคืนขอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ยุบคือเก่าเห็น47ขั้นนั้นบ่ทับแรงแซง
ไปหา
มันไปหะครับ ถ้าเป็นรถนาครับ
เครื่องมันฮ้อนนี่มันต้องมันเป็นระดับใดถึงจะ
นี่ครับ
ว่าฮ้อน
นี่ครับความร้อนต้องขึ้นไม่เกินครึ่ง
นี่เหรอครับ อ๋อประมาณนี้ฮ้อนแล้ว
อ่า
ถือว่าครึ่ง
ปกติครับ
หนึ่งปกติ
ปกติครับ
เกินเลยเกินครึ่งไปเนี่ยเข้าจอด
ครับ ครับประมาณนี้ อ่ะโอเค
ครับนี่คือติดบึ้มเลย
ปิดเรื่องเลยครับ แบตดีไม่ต้องเผาหัว โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพ่อ
ไม่ทำร่างครับ
เป็นอย่างสูงที่มาจองจากรถห้างๆ มียอดจองก็จังได้เก็บงาน คันบ่มียอดจองก็บ่ได้เก็บก็จอดอยู่จั่งซั่นล่ะ
รอดใช้งาน
โอเค น้อย ตามออก เอาเลย เต็มที่ ครับ อันนี้คือ
หยุดหยุดหยุด
อันนี้คือช่างน้อยครับ อันนี้คือช่างน้อยครับ เวลาขับ บอครับ ก็ติดดันเขาพุ่นอยู่แล้วครับ ครับ เห็นว่ามันมีเวทพ่วงล้อเนี่ย มันมีน้ำหนักกดล้อหลัง เวลาเขาดันดินล้อหลังมันสิบ่ฟรีถิ่ม มันสิบ่เบี่ยงยางครับ อันนี้ก็คือเจ้า L4508 นะครับ การเก็บงานก็แบบนี้ครับ ลูกค้าจบในงบ 260,000 บาทนะครับ FC จากหนองหานนะครับ มาจองตั้งแต่แบบโอ้ยเละคันนี้นะครับ แต่เครื่องดีครับ เครื่องดี เกียร์เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ระบบคลัตช์ระบบต่างๆดีนะครับ ภายในถือว่าดีนะครับ แต่ภายนอกแค่บอดี้มันไม่สวยแค่นั้นเองครับ หลายๆคนมองมาหาก็อยากได้รถสวยเข้าบ้าน แต่บางทีเราไปดูแล้วมันแบบว่าสวยแต่รูปครับ แต่ว่าภายในเราไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นยังไง แต่คันนี้รถทดลองได้เลยว่าภายในผมการันตีว่าสวยแน่นอน <coughs> ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้กับร้านณัฐแทรกเตอร์ด้วยครับ ท่านใดที่หารถไถมือสองอยู่นะครับ สวยๆก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ตัวนี้จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ
เปิดไฟ ขอทางน้ำด้วย
พาหมาก พาหมาก ปิดเบิดครับ ชัดเจน ชัดเจนอยู่แล้วอยู่นี่ บ่ดีบ่ปล่อยรถ ก็คำว่ารถมือสองเนาะ มันรั่วมันซึมอยู่นี่ก็เก็บอยู่นี่ แต่ว่าคันมันไปรั่วไปซึมอีกก็ มันจักมันสิแตกหม่องใดแน่ล่ะ น้ำมันภายภาคข้างหน้าแตกอยู่แล้วน้ำมันน่ะ เพราะรถอายุมันคือ 10 กว่าปี มันบ่แม่นรถ 2 ปี คันรถ 2 ปีผมเอาไปเลยครับ บ่ต้องได้ซ่อม คือเฮาบ่ต้องไปเก็บหลายอ่ะ คือถามว่ามันได้ซ่อมบ่ ซ่อมอยู่ แต่ก็บ่ได้ซ่อม
บ่ได้เอาไปรับจ้าง
หลาย
เฮ็ดงานเจ้าของ
เพราะว่ารถม้วนหมู่นี้มันก็ 10 ปี
งานเจ้าของ รับจ้างบ่ได้ดอก
บ่มีครับบ่มี
มีท้ายเดียวท้ายเดียวท้ายเดียว
มีแต่อยู่ไทยพ่อ
ผมมีวิทยุท้ายวิทยุท้าย อ๋อวิทยุท้ายนี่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 แม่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 อยู่เนี่ย
เอาว่าละพ่อเดี๋ยวผมสิติดให้
ว่าเป็นไฟฟ้ามาข้างหน้ามีอยู่ที่ตลอด
เป็นได้ครับพ่อเป็นที่ถือใจบ่ครับสัมผัสเนี่ย
คุณภาพโอเคอยู่
ครับผม
เออ
จากกันมาล่องพอแล้วก็มาแล้วก็กลับไปอีกรอบนึงไปนำคนมาเบิงบ่มั่นใจว่าร้านกี่ตัวบ่ร้านนี้กี่ตัวขายบ่คือจังบอกคือจังเว้าบ่คือ
เออ
ผมบอกเลยว่าคันบ่มั่นใจ เขามาลองรถก่อนส่งนี่ครับเฮาเงินเฮาบ่ได้เก็บเบิดอยู่แล้วก่อนเฮาสิจ่ายเงินเฮาก็ลองรถก่อนคืออย่างผมบอกล่ะคันมันมีจุดใดที่ได้แก้ไขก็ก่อนส่ง
เอาแก้ไฟเลี้ยวมีบ่ล่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มี
มีครับ
เออ
มันกับคลิปสั้นๆมันก็ติดเบิดล่ะครับนั่น
เออ คุณภาพสมราคา
ยามเขาบ่เปิดไฟฟ้าหมากเขา
ครับผม
มันอันนี้ยังเพิ่นน่ะเล็กยังเพิ่นน่ะ
ไฟเลี้ยวเขาปิดไฟ
อันไหนครับโอ้เล็กอันมันมาครับดินครับ
แต่ขาวๆ ราคา260,000นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ตัวนี้ก็โอเคแล้ว
260,000ครับรถ4สูบ
ดีสุด
ส่วนหลายนี่รุ่นนี้อยากหอนเบื้องท้ายนี่จุด ข้อเสียของมันเลยคือมันหอนแต่คันนี้มันบ่หอน คือซ้ำนี่ถือว่าปกติของมันครับบางคันนี่ที่ว่องเสียงหอนนี่ สิได้ยินคักกว่าเสียงเครื่อง
โยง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 
ที่นี่
ย่องย่องย่อง
น้ำมัน ไฮดรอลิกน้ำมันเกียร์เครื่องอะไรอย่างต่างๆนี่เขาเปลี่ยนเรียบี่ร้อยหมดแล้วนับหนึ่งใหม่เลย
เปล ยนเรียบร้อยแล้วครับ นับหนึ่งใหม่เลย
โอเค
คุณละ
มันเครื่องกับเปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้วพ่อบ่เปลี่ยนจังไดเนาะเอาขายพร้อมใช้ไหม
เอาอยู่ห้องตะกบนี่ แกออกไป
อันนี้เฮ็ดสีแล้วอยู่ทางใต้ลงไปเบิ่งแม่
ห้องตะกบอ่ะ
แม่นครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งอยู่โฮมตะกบ เบิดแล้วเด้อกล่องนึงนี่ถือว่าผ่านเบิ่งดันดินกองนึงแล้วเฮามาเบิ่งความร้อนบัดนี้ครับ มาเบิ่งเกี่ยวความร้อนว่าเป็นจังได เสียงค้านเสียงบ่ลั่นบ่ดังปดปดปดขันโฟวิน
นี่
บ่ดีนี่ค้านมันสิดังลั่นปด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  โอเค เบิ่งตรวจสอบความร้อนครับ ความร้อนขึ้นนิดเดียว
ปกติครับ
นี่ความร้อนขึ้นนิดเดียวเด้อนี่คือไฟเลี้ยว นี่คือไฟเลี้ยว นี่ทางนึง เนาะ ชัดเจนครับ วันนี้ขอบพระคุณลูกค้า จากทาง หนองเม็กหนองหานนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเราเป็นอย่างสูงครับที่ ให้เกียรติไว้วางใจนะครับ มาสั่งซื้อสั่งจองนะครับรถสวยๆนะครับ สภาพดีๆนะครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรา จะสภาพ เก่ามาจากไหนไม่รู้นะครับ เรานะครับมาปรับเช็คสภาพให้คุณลูกค้าแบบสภาพดีและไม่กักแน่นอนครับ ถ้าลูกค้านะครับไม่ซื้อเน้นแบบราคาถูกนะครับ การที่ลูกค้าซื้อเน้นแบบราคาถูกแต่สภาพดีนะครับ ผมบอกเลยว่าของถูกแต่ดีนะครับ ไม่มีในโลก เพราะหนึ่งของถูกนะครับ เขาก็จะกักในเรื่องของอะไหล่นะครับ เขาจะไม่เปลี่ยนให้เราทั้งหมดนะครับ เพราะต้นทุนในการเปลี่ยนอะไหล่มันแพงครับ ทุกวันนี้อะไหล่น้ำมันต่างๆนะครับเหล็กต่างๆ ขึ้นทั้งหมดนะครับ เราก็มีต้นทุนนะครับ แต่ก่อนรถ 45 เนี่ย ราคาปี 2 ปีที่แล้วแค่ 230,000เองครับ ถ้าเช็คกันแบบนี้ แต่ทุกวันนี้ ราคาต้นทุนมันแพงขึ้นครับ รถมันก็แพงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปบรรยากาศนะครับ ลูกค้าเข้ามาทดสอบระบบนะครับ ก่อนส่งมอบหลังจากที่ลูกค้าได้ ลองรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้จองรถไว้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ